หนึ่งสิ่งที่คุณมีชีวิตขาดทุนแน่นอนค่ะ คือการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นค่ะ คุณสังเกตไหมว่าทุกครั้งที่คุณเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นอ่ะ คุณรู้สึกกดดัน คุณมีความเครียดค่ะ คุณมีความกังวล คุณมีความไม่สบายใจอยู่เยอะมากๆค่ะ และไอ้การเปรียบเทียบเนี้ยมันทำร้ายตัวคุณมากี่ครั้ง คุณบอกกับตัวเองว่าเฮ้ย ฉันคงทำไม่ได้หรอก ฉันคงทำไม่ได้หรอก มันเป็นโชคชะตาของเขา มันเป็นดวงของเขา มันเป็น ชีวิตเขาแต่มันคงไม่ใช่ฉัน ถ้าเกิดคุณกำลังเปรียบเทียบแบบนี้อยู่ครูบอกเลยค่ะว่าคุณทำลายตัวเองอย่างมากเลยนะ และถ้าเกิดวันนี้คุณสามารถแก้ไขได้ ถ้าคุณจะเปรียบเทียบนะ เปลี่ยนเป็นการขอบคุณเขาดีกว่าว่าเขาอะเป็นต้นแบบของการสำเร็จให้กับเราเลยนะ มันมีคนที่เขาทำได้ เราก็น่าจะทำได้หรือเปล่า เปลี่ยนจากการเปรียบเทียบเป็นการขอบคุณเพื่อสร้างกำลังใจนะคะ แล้วก็ตอกย้ำว่าเฮ้ยมันมีคนสำเร็จตั้งเยอะตั้งแยะ นึกออกไหมคะ มันจะทำให้คุณนะมีชีวิตที่มีความสุขขึ้นเยอะค่ะ และมันเป็นพลังด้วย มันไม่ทำลายคุณนะ มันเป็นพลังที่มาส่งเสริมให้กับชีวิตคุณ ความคิดสำคัญมากนะคะ มันมีคนหลายคนบนโลกใบนี้ที่เขาคิด ในเรื่องราวดีๆ แล้วชีวิตเขาเปลี่ยนไป คนเหล่านี้เขาไม่ใช่แค่คิดนะคะ ความคิดมันทำให้เขาเกิดพลัง แล้วเขาก็ไปลงมือทำในการสร้างชีวิตเขา และก็มีอีกหลายๆคนที่คิดค่ะ แล้วทำให้หมดพลัง แล้วก็ทำลายชีวิตตัวเอง อย่าให้คนคนนั้นเป็นคุณค่ะ ครูซันไรส์ขออวยพรให้คุณโชคดี ขอให้คุณมีความสุขกับชีวิต ขอให้สิ่งที่คุณมุ่งมั่นปรารถนา หากมันเป็นเรื่องราวดีๆ ก็ขอให้คุณสำเร็จโดยเร็วพลันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ